กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้พี่น้องเจ๊ดวงสิมาเว้าถึงในส่วนของเพลงล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะของทางน้องเพลงนั่นเองพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็สิเป็นในส่วนของที่เพิ่นได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงเต็มเนาะพี่น้องเนาะทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ในส่วนของทาง เอฟ ซี ชาวเน็ตก็ได้พูดหรือถกถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง เกิดหยังขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังเนาะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคำชื่นชมแล้วก็คำติชมแล้วก็ในส่วนของวิพากษ์วิจารณ์ถึงเพลงฮอยฮักวันแห่เทียนนั่นเองพี่น้อง อ่าทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะที่เว้าถึงเรื่องนี้บอกว่าทำนองเดิมๆอีกแล้วทำนองคุ้นๆว่าซั่นว่าล้านสิแตกบ่น้อว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในส่วนของ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะบอกว่าปังกว่าเก่าอยู่แล้วว่าซั่นว่า เพราะว่าน้องสวยขึ้นกว่าเดิม ปั้นดินให้เป็นดาวว่าซั่นว่าพี่น้อง อ่าคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่ายังไงก็ปัง เพราะมันดังก่อนจะปล่อยเพลงแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะทั้งในส่วนของชื่นชมแล้วก็คำติชมเนาะพี่น้องก็มีในส่วนของวิจารณ์เนาะพี่น้องในเรื่องเสียงของน้องเพลงนั่นเองพี่น้อง อ่าบางท่านก็บอกว่าบ่ม่วนเลยว่าซั่นว่าเพลงนี้บ่ผ่านว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเสียงออกไม่เต็มเท่าไหร่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเสียงบ่มีเสน่ห์เลยว่าซั่นว่า ฟังแล้วดูขัดหูมากว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าร้องสดกับร้องในห้องอัดทำไมเสียงร้องต่างกันจังเลยว่าซั่นว่า สู้ๆนะ พัฒนาตัวเองให้เยอะๆ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ก็เข้ามาบอกส่งกำลังใจแล้วก็บอกให้พัฒนาเจ้าของให้เยอะๆเพิ่มขึ้นประมาณนี้พี่น้อง แต่ในส่วนของทางที่เข้ามาชื่นชมน้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะอ่าทาง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะเพิ่นก็บอกว่า ขอให้ดังๆ ปังๆ เปี้ยงๆ ขอให้ติดหนึ่งในมาแรงดังทั่วโลกว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็สิมีในส่วนของความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะที่เว้าถึงเนาะเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนั่นเองพี่น้องบอกว่าถ้าบ่แม่นบอสบิ๊กแต่งให้หรือถ้าบ่แม่นเพลงของบอสบิ๊กจ้อยก็บ่ดังดอกว่าซั่นว่า แต่ว่าสิมีคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องบอกว่าเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนั่นถ้าบ่แม่นน้องเพลงร้องนั่นจ้อยก็บ่ม่วนว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องเกิดการท้าเดือดกันเกิดขึ้นทันทีพี่น้องบอกว่าถ้ารอเบิ่งโลดว่าซั่นว่า เพลงใหม่นี้รับรองปังดังเปี้ยงกว่าเก่าแน่นอนว่าซั่นว่า รอดูเลยว่าซั่นว่าพี่น้องทาง เอฟ ซี ของทางน้องเพลงก็เข้ามาพูดถึงแบบนี้ทันทีพี่น้องเอาบัดนี้พี่น้องก็มารอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจะปังแค่ไหนยังไงรอติดตามกันพี่น้องแล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า